รู้ได้ใช้เป็นวันนี้เราจะมาดูถึงระบบไฟฟ้าของกลุ่มรถบัสนะครับที่ใช้กันเนี่ยว่าระบบไฟฟ้าของเขาเนี่ยที่ใช้เนี่ยระบบเขาเป็นยังไง มีแตกต่างจากรถบรรทุกทั่วไปยังไง เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดกัน ตอนนี้เราอยู่กับรถบัส 8 ล้อนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง Daewoo นะครับ V365T นะครับ เครื่องรุ่นนี้นะครับก็จะเหมือนกับเครื่องของทางเบนซ์นะครับ เป็นเครื่อง V8 Twin Turbo นะครับ แรงม้าแน่นอนครับ อย่างนี้ 400 กว่าแรงม้าแน่นอน เราจะมาดูในระบบไฟกันนะครับว่าไฟที่ใช้รถบัสส่วนใหญ่เนี่ยมีอะไรบ้าง เริ่มต้นครับตัวแรกเลย ตัวนี้จะเป็นไดชาร์จของตัว ที่ใช้เกี่ยวกับระบบไฟของตัวรถเองนะครับ ก็จะเป็นไดชาร์จที่ขนาดค่อนข้างใหญ่หน่อยนะครับ เป็น 24 โวลต์นะครับ พ่วงกับแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ที่ใช้เนี่ยก็จะใช้ 2 ลูก เป็นลูกละ 12 โวลต์ 2 ลูก ลูกละ 200 แอมป์ ตัวต่อมาก็จะเป็นส่วนในตัวของตัวคอมแอร์นะครับ ตัวนี้ยังเป็นคอมแยกต่างหากไม่ใช่เป็นคอมไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไดชาร์จในส่วนของตัวคอมแอร์ครับ ลูกก็ค่อนข้างเบ้อเร่อเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น 24 โวลต์เหมือนกันนะครับ โดยตัวนี้ก็จะไปพ่วงกับแบตเตอรี่ 12 โวลต์ 200 แอมป์ 2 ลูกนะครับ รวมเป็น 24 โวลต์ อีกหนึ่งลูกที่เพิ่มเติมขึ้นมา 12 โวลต์ 200 แอมป์ ก็จะต่อพ่วงกับไดชาร์จ 12 โวลต์ตัวนี้ สำหรับไฟระบบเครื่องเสียงภายในตัวรถบัสเอง อันนี้เป็นระบบ basic พื้นฐานในส่วนของระบบไฟเบื้องต้นนะครับ ส่วนรถนะครับที่มีการใช้ไฟจำนวนมาก มีปริมาณเครื่องเสียงจำนวนมากนะครับ ก็อาจจะมีการเพิ่มไดชาร์จ เพิ่มแบตเตอรี่เข้าไป เพิ่มเติมจากตัวนี้นะครับ บางคันเนี่ยอาจจะมีไปถึงไดชาร์จเนี่ยถึง 8 ลูกเลยทีเดียว ถ้าเน้นถึงเรื่องเครื่องเสียงหนักๆนะครับ แต่ในส่วนของรถบรรทุกเองเราก็จะมีแค่ลูกเดียวนะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับ เพื่อปั่นไฟเลี้ยงทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระบบสตาร์ทเครื่องยนต์ไฟแสงสว่างแอร์นะครับเครื่องเสียง แต่ในส่วนของตัวรถบัสเนี่ยเขาใช้ไฟค่อนข้างเยอะแบตเตอรี่พื้นฐานเลยนะครับ อย่างคันนี้นะครับ อย่างน้อยก็มีตั้ง5ลูก หากมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามมาในคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับลูกพี่